วันนี้เราจะมาแปลสำนวน มิรุโตโมะนะคุมิรุ จะแปลว่าอย่างไรดีครับ รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น EP ที่ 150 ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้มาในรูปแบบของคลิปแห้ง สำหรับวันนี้นะครับก็เอานิยาย เรื่อง คาเนนบุตสึนะครับมาเป็นตัวอย่างในการแปลนิยายอีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูกัน ในรายละเอียดดีกว่าครับ สำหรับสำนวน มิรุโตโมะนะคุมิรุในวันนี้นะครับไม่ได้แปลว่าดูโดยไม่ได้ดูนะครับมิรุโตโมะนะคุ มันจะแปลว่าอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเนื้อหา ดีกว่าครับแล้วก็ทำไมถึงใช้ภาพหลังเป็น รถตำรวจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าเนื้อหาเกี่ยวกับรถตำรวจนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับจากหนังสือเรื่องเปลวไฟใต้ชะง่อนผาของโยเนซาวะโฮโนบุ นะครับหรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าคาเนนบุสึนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทำไมถึงนะครับภาษาญี่ปุ่นเรียกคาเนนบุสึแต่ว่าภาษาไทยเป็นเปลวไฟใต้ชะง่อนผาก็ต้องไปย้อนดูนะครับรีวิวหนังสือเล่มนี้อีกทีหนึ่งครับ ก็สำหรับตัวอย่างประโยคในวันนี้นะครับก็จะมีตัวที่ อ่านยากนะครับอยู่ 2-3 ตัวเลยทีเดียวเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันนะครับ สำหรับสำนวนในวันนี้นะครับขออ่านให้ฟังครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ไซเลนโนซุยเมโอพิคินางาระ ยุคิฟุรุมาจินามิงะอาคาโตคุโรนิเมเมสึซุรุโนมิรุโตโมนะคุมิเตอิตะ ครับ ก็อยู่ในหนังสือหน้า 43 นะครับฉบับภาษาญี่ปุ่น ครับ มันเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรไซเลนนี่ก็คือเสียงไซเรนนั่นเองครับ ก็อันนี้ก็เหมือน ในภาษาไทย ส่วนคำว่าซุยเม คืออะไรเราค่อยๆไปดูกันดีกว่านะครับ ซุยเมครับหมายถึงฟุกินาราสึโคโตะนะครับฟุกุ ก็แปลว่าเป่า นาราสึก็คือทำให้เกิดเสียงดังนะครับเพราะฉะนั้นก็คือการเป่าให้เกิดเสียงดังนั่นเองนะครับแล้วเสียง อะไรครับเสียงการเป่าให้เกิดเสียงดังของ ไซเรนนะครับไซเรนโนซุยเม โอคิคินางะก็ฟังการเป่าให้เกิดเสียงของไซเรนนะครับ พลางทำไมครับ ยุคิฟุรุ มาจินามิ มาจินามิคืออะไรเราก็ไปดูต่อ มาจินามินะครับแปลว่ามาจินิเยอิกะทัจินารันเดอิรุโยสึสภาพที่ ในเมืองเนี่ยนะครับมี บ้านเนี่ยนะครับ เรียงราย จะสังเกตตัวคันจินะครับ มาจินามิตัวนี้ก็ได้นะครับ แปลว่าเมือง กับ มาจินามิตัวนี้ก็ได้สำหรับ ในนิยายเรื่องนี้เขาจะใช้ ตัว นะครับโทษ เขาจะใช้ตัวหลังนะครับ เขาจะใช้ตัวนี้ มาจินามิ ในขณะที่ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่อารมณ์นะครับจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยถ้ามาจินี่ก็คือเมืองจะเป็นเมืองเล็กๆนะครับแต่ถ้าเป็นมาจิตัวหลังเนี่ยนะครับจะให้ความรู้สึกว่ามันเป็นเมืองใหญ่ นะครับเมืองอย่างโตเกียวโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นมาจิตัวแต่ถ้าเป็นมาจิตัวนี้นะครับตัวที่กำลัง วงให้ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็แปลว่า เมืองเหมือนกันแต่เป็นเมืองเล็กๆเท่านั้นเองนะครับความหมายไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ก็มาจินามิก็คือสภาพที่ มีบ้านนะครับ มีบ้าน เรียงรายกันอยู่ ในเมือง ก็จะเรียกว่า มาจินามิ นะครับหรือว่าบ้านที่เรียงราย โนคิโนคินี่คือกันศาสตร์ครับก็คือกันศาสตร์มันมาเรียงกัน นะครับก็ เป็นสภาพของ บ้านเมืองนั่นเองครับ แล้วก็ย้อนกลับไปดู ครับยุคิฟุรุมาจินะ ก็คือเมืองนะครับสภาพของ บ้านเรือนในเมืองเนี่ยนะครับที่มีหิมะตกนะครับ แล้วก็บ้านเมืองเนี่ยทำไงฮะ มันจะมองเห็น 見るともなく見ていたครับเมเมสึ เมเมสึนี่แปลว่าอะไรเราไปดูกันต่อ เมเมสึแปลว่าอาคาริกะซุยตาริคิเอตาริสึรุโกะ ก็คือการที่แสง นะครับมัน ติด หรือไม่ก็ดับนะครับบางทีก็ติดบางทีก็ดับ นะครับ ไม่ใช่นินจานะครับเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวโผล่ครับก็อาคาริกะซุยตาริคิเอตาริสึรุโกะก็คือการที่แสงมันติดติดดับดับ ก็สำหรับภาษาไทยก็น่าจะหมายถึงการ กระพริบนะครับแสงบางทีก็สว่าง บางทีก็มืด คือ มันกระพริบนั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือมิรุโตโมนะคือมิรุ ครับสำหรับตัวนี้ผมหาด้วยเรียกว่าอีไค ลุยกิโก จิโชครับอีไค จิโชหรือลุยโกจิโชนะครับของเว็บรีโอ ก็คือเป็นพจนานุกรมนะครับ คำที่คล้ายคลึง หรือคำที่สามารถใช้พูดแทนได้ อีไคก็คือพูดแทน ครับบางทีก็ไม่รู้จะหาคำศัพท์ยังไงก็จะหาศัพท์จากตัวพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมีหลุดโตโมนะทุมีหลุก็คือความหมายของมันก็คือ ทกุนิอิชิเซซึนิโมโนมิรุโกโตก็คือการดู ของดูสิ่งของโดยไม่ค่อยมีจิตสำนึกเป็นพิเศษก็คือไม่ได้ จ้องไม่ได้คิดถึงอะไรมันเป็นพิเศษ แต่ก็ดูนะครับหรือ คำที่ใช้พูดแทนกันได้หรือคำคล้ายคลึงก็คือบงยาริมีลุ ดูอย่างเหม่อลอย นั้นนงขีนาชินิมีลุก็คือดูโดยไม่คิด โซเลโตนาคุมิลุก็คือดูอย่างที่ ไม่ได้คิดจะดูสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้หมายถึงดูโดยไม่ต้องดูนะครับ ดูแบบเม่อเม่อ อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันแล้ว คำว่าไซเลนโนซุยเมโอคิกินางาระยุคิฟุรุมาจินามิงะอาคาโตคุโรนิเมเมสึซึรุโนมิรุโต <laughs> เมเมสึซึรุโน มิรุโตโมนาคุมิเตอิตะแม่อ่าน เนี่ยการเว้นช่อง การอ่านเนี่ยนะครับถ้าอ่านผิดนี่ความหมายไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เมเมสึซึรุโนมิรุโต โมนาคุมิเตอิตะนี่ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่นะครับเมเมสึซึรุโน 見るともなく見ていた ก็บางทีการอ่านคำแยกคำเนี่ยนะครับก็ทำให้ความหมายเปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็เราต้องอ่านให้ดีๆนะครับ แยกให้ดีๆ มันถึงจะได้ความหมายที่ถูกต้องครับก็ประมาณเท่าที่ เช็คดูแล้วก็น่าจะประมาณ ฟังเสียงเป่าของไซเรน นะครับพลางมองอย่าง เหม่อลอยนะครับ見るともなく見てก็คือมองอย่างเหม่อลอย มองอะไรครับ บ้านเมืองนะครับบ้านเมืองที่มีหิมะตก บ้านเมืองที่มีหิมะตก กับพริบ อาคาโตคุโรนิเมเมตุสึรุ ครับบ้านเมืองมันกับพริบเป็นสีแดงกับสีดำ อาคาโตคุโรนะครับ มันก็พอจะเข้าใจ นะครับแต่ก็ยังงงๆอยู่นะครับฟังเสียงเป่าของไซเรนพลางมองอย่างเหม่อลอยถึงบ้านเมืองที่มีหิมะ พริบเป็นสีแดงกับสีดำอธิบายหน่อยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวพระเอกที่เป็นตำรวจครับคัตสึอันนี้ก็คือเขาขึ้นไปบนรถตำรวจ แล้วก็รถตำรวจมันก็มี หวอใช่ไหมมีไซเรนมีไฟ กระพริบนะครับไฟอย่างที่ รถหวอจะมีเนี่ยนะครับ แล้วก็ พอรถหวอแล่นผ่านตรงไหนเนี่ยบ้านเมืองมันก็ เป็นสีแดงกับสีดำให้เห็น ใช่ไหมครับแล้วก็บังเอิญเป็นเมืองหน้าหนาว ที่ญี่ปุ่นก็กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะประมาณเดือนหน้าตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงอยู่ ครับก็แต่ว่าอันนี้เป็นฉากที่ว่าเป็นหน้าหนาวนะครับก็ มองไปก็นะครับอยู่ในรถ รถตำรวจเองรถตำรวจนี่แหละครับเป็นตัวปล่อยแสง สีแดงนะครับสีแดงหมุนๆพอไป ตกไปต้อง บ้านเมืองก็คือสองข้างทางนั่นเองนะครับมันก็จะเห็นบ้านเมืองกระพริบเป็นสีแดงแล้วก็สีดำสีดำคือความมืดนั่นเองนะครับ ผมแรกๆก็งงว่าไฟกระพริบของตำรวจเนี่ยนะครับมันเป็นสีแดงกับสีดำ มันก็ดูแล้วมันก็ไม่มีนะครับมีแต่สีแดง แต่ว่าก็ ถ้าพอมันกระพริบพอมันเลิกกระพริบปุ๊บพอไฟมันกระพริบก็คือสีแดงมันหายไปมันก็กลายเป็นสีดำมืดของราตรีนั่นเอง ครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแก้ นะครับเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือจากเนื้อหาความหมายเราก็แปลมาทีหนึ่งหลังจากนั้นเราก็มาขัดเกลาสำนวนนะครับว่า แรกๆบอกฟังเสียงนี่ใครฟังก็ไม่รู้นะ จริงๆมันมีเนื้อหาว่าประโยคก่อนหน้าเราก็รู้แล้วนะครับว่าพระเอกนั่นเองนะครับพระเอกเพราะฉะนั้นตรง นี้ก็เป็นเขา ครับเขาฟังเสียงนะครับ เสียงร้องเสียงเป่าของใครของไซเรนเนี่ยนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นเสียงไซเรนภาษาไทยเราเสียงไซเรนก็รู้แล้วก็วอ นะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกว่ามันเป็นเสียงร้องเสียงเป่านะครับก็ ถ้าเป็นคนไทยเขียนก็คงเขียนว่าไซเรนโอคิชินางาระแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นมันไซเรนอย่างเดียวเนี่ยนะครับเราจะนึกถึงไฟซะมากกว่าก็เลยต้องมีคำว่าซุยเม ครับ แล้วก็ไซเรนพลางแทนที่จะบอกว่ามองอย่างเหม่อลอย เราก็เปลี่ยนเป็นเหม่อมอง จะดีกว่าไหมเพราะว่าถ้ามองอย่างเหม่อลอยก็ต้องมีคำว่าถึง นะครับมา มองอย่างเหม่อลอยบ้านเมืองอย่างนี้มันก็หากรรมไม่เจอ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเปลี่ยนเป็นเหม่อมองปุ๊บ เราก็เอากรรมมาใส่ได้เลยเพราะว่ามองมัน เป็นคำกริยาใช่ไหมเหม่อมองเป็นกริยาเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ตามด้วยกรรมได้ทันทีก็กลายเป็น เขาฟังเสียงไซเรนพลางเหม่อมองเมืองที่มีหิมะตก ซึ่งมีไฟกระพริบสีแดงและดำนะครับก็คือมองเมืองที่มีหิมะตกแล้วก็มีไฟกระพริบจริงๆก็มาจากรถตัวเองนั่นแหละ จริงๆเนี่ย ถ้ามาแปลตรงนี้ ซึ่งมีไฟกระพริบสีแดงและดำมันกลายเป็นไฟ กระพริบนะครับ สีแดงและดำมันเหมือนตอนแปลนี้เหมือนกับ คิดถึงรถตัวเองรถตำรวจเนี่ยนะครับที่มีไฟกระพริบสีแดงและดำครับแต่จริงๆแล้วมันเหมือนไฟกระพริบสีแดงและดำมันไปตก ที่บ้านเมืองนะครับไปตกที่เมืองที่มีหิมะตก มากกว่านะครับ ถ้าแปลตรงตอนนี้อาจจะแก้อีกก็ได้นะครับเนี่ยพอเวลาผ่านไปเราก็ยังอยากจะ แก้อยู่เรื่อยๆ อาจจะแปลว่าเขาฟังเสียงไซเรนพลางเหม่อมอง ไฟ กระพริบสีแดงและดำ ตกลงบนเมืองที่มีหิมะ ตกต้องเมืองที่มีหิมะตกอะไรทำนองนี้ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มันหนังสือพิมพ์ไปเสียแล้วนะครับแก้ไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่ปรากฏในหนังสือก็คือเขาฟังเสียงไซเรนทั้งเมืองมองเมืองที่มีหิมะ นะครับ ซึ่งมีไฟกระพริบ สีแดงและดำอันนี้นะครับถ้าเป็นตอนนี้ อยากจะแก้ นะครับแต่ตอนนี้แก้ไม่ได้แล้วอยู่ในหนังสือนะครับเปลวไฟใต้ชะง่อน หน้า38ครับฉบับภาษาไทยหน้า38ครับ ในเรื่องในนี้มันประกอบด้วยเรื่องสั้นหลายๆเรื่องนะครับหนึ่งในเรื่องก็คือเรื่องแรกเลยเรื่องใต้ชะง่อนผา นะครับก็เป็นเรื่องที่ จริงๆแล้วใต้ชะง่อนผาเป็นเรื่องที่ผมชอบที่สุดในเล่มนี้เลยนะครับ ก็ ตัวฆาตกรเดาได้ยาก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ อยากจะเอามานำเสนอในครั้งนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อให้คนอื่นๆนะครับจะได้รับเนื้อหาดีๆอย่างนี้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ถ้ามีอะไรก็อย่าลืมนะครับ inbox เข้ามาทาง Facebook พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น ได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ